อ่ะโอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแกะดูรายละเอียดในชุดปั๊มชาร์จนะครับ ของรถเกี่ยวข้าว ดี ซี หกสิบ นะครับ ที่ ปัญหาที่เจอคือรถไม่มีแรงนะครับ ลูกค้าส่งมาให้เราทำการ modify นะครับ ปรับปรุงเพื่อให้กลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อสองชุดที่ลูกค้าส่งมาเราทำการแกะ ดูด้านในนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นเฟืองดาวหรือว่าตัวโรเตอร์นะครับสองตัวประกบกันแล้วก็มีตัวเสื้อนะครับ ชุดนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าปั๊ม ไฮดรอลิก รถเกี่ยวข้าวของลูกค้าเนี่ย แรงนะครับ พอน้ำมัน เครื่องร้อนแล้วน้ำมันร้อนแล้ว รถไม่มีแรงนะครับ ก็คือสาเหตุหลักๆต้นๆก็คือสันนิษฐานได้เลยว่าไอชุดปั๊มชาร์จนะครับ เกิดการสึกหรอนะครับ ก็จะเป็นรอยตรงที่ เฟืองดาวนะครับ หรือว่าตัวเราเตอร์ทั้งสองด้านนะครับ ซึ่ง เกิดจากน้ำมันไฮดรอลิกที่ไม่สะอาดนะครับ แล้วก็เกิดจากเศษเหล็กที่ เกิด หลุดออกมาจากตัวเฟือง ของชุดเกียร์ เอช เอส ที นะครับ ที่อยู่ในตัวชุดเกียร์เดินของรถเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หกสิบ เจ็ดสิบ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ เก้าสิบห้า พวกนี้ หกสิบแปด พวกนี้ครับ ก็มีอาการลักษณะเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ชุดปั๊มชาร์จนี่ ทางร้านเรานะครับ สามารถซ่อมปรับปรุงแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมได้นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการปรับปรุงแก้ไขชุดปั๊มชาร์จที่ลูกค้าส่งมานะครับสองชุดนะครับ ก่อน ก่อนที่จะทำนะครับก็คือแกะดูแล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ และเช็คขนาด ว่ายังอยู่ในสเปคอยู่ใน ขนาดที่ พอรับได้ไหมนะครับ ซึ่ง diameter ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลวมมากหรือว่ามีการสึกหรอมากก็จะทำให้ไอตัวปั๊มชาร์จทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่ตัวสองตัวนี้ของลูกค้าที่ส่งมาสเปคก็ยังอยู่ในค่า tolerance ที่สามารถยอมรับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่านี้ก็คือต้องทำการ คว้านตีปอกแล้วก็ทำบ่าใหม่นะครับ ก็คือสามารถแก้ไขให้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ นะครับ ก็คือ อาจะปรับปรุงแก้ไขตรงที่หน้าด้านหน้าทั้งสองด้านนะครับ ตัวนี้สองชุดนะครับ จากการตรวจสอบแล้วก็ ปรับปรุงเฉพาะด้านด้านหน้าของตัว เสื้อแล้วก็ตัวเฟืองดาวตัวเราเตอร์นะครับ ปรับขนาดให้มีขนาด เล็ก คือความหนาต่ำกว่าพิกัดจากบริษัทมา ศูนย์จุดสอง มิล ซึ่งจะไม่มีผลต่อ การเดินรถใดๆนะครับ ชุดนี้ลูกค้าส่งมาสองชุดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เราก็สามารถทำหลายๆหลายๆรุ่นให้ให้ดูแล้วนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าบอกว่าสองชุดนี้ก็คือ ทำเป็นสต็อกแล้วก็ทำเป็นเอาไว้เป็นอะไหล่นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ ตัวนี้จะเป็นรูปก่อน ก่อนทำนะครับ คือแกะแกะให้ดูว่ารายละเอียดด้านในมีอะไรบ้างเผื่อลูกค้าท่านอื่นที่สนใจอยากจะส่งมานะครับ ก็คือส่งส่งมาตามรูป ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง พวกซีลพวก O-ring ไอ O-ring พวกนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ก็คือสึกพอสมควรนะครับ ตัวนี้ผมกำลังแกะแกะออกแล้วก็ เพื่อเตรียมชิ้นงานเพื่อจะเอาไป ปรับ นะครับ ปรับระยะเพื่อให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไอ้รถที่มี อายุการใช้งานเยอะๆนะครับ ก็จะมี อาการประมาณนี้นะครับ ก็คือรถไม่มีแรงพอเครื่องร้อนแล้วก็น้ำมันร้อนเนี่ย ก็คือน้ำมันไฮดรอลิกร้อนนี่ก็จะ แรงตกนะครับ ตัวนี้เตรียมชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไป ดูชิ้นงานที่ หลังจากที่เราเตรียมเสร็จแล้วเราก็จะ เป็นชิ้นงานที่สำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิ้นงานที่เราปาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือเจียเสร็จเรียบร้อยปรับระยะความสูงให้ได้ตามสเปค ก็คือขยับจากสเปคที่บริษัทให้มาขยับลงไป ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ แล้วก็ไล่ตามไล่ตามสเปคแต่ละตัวของตัวเราเตอร์ แล้วก็ตัวเสื้อเกียร์นะครับ ความสูงแต่ละจุดนะครับ ก็จะไล่ตามกันไป จะทำทำการปรับระยะให้สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้คือถ้าเกิดลูกค้าที่ถอดออกหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนหรือว่าซื้อของใหม่มาใส่นะครับ ของเก่าเนี่ยอย่าก็อย่าทิ้งนะครับ คืออย่าอย่าขายเป็นเศษเหล็กหรือว่าเศษอลูมิเนียมไปนะ เพราะสามารถซ่อมได้นะครับ ชุดชุด ปั๊มชาร์จตัวนี้ราคาถ้าซื้อใหม่ก็ราคาสูงพอสมควรนะครับ ก็คือ แนะนำให้ส่งมาแล้วก็ให้ทางเราปรับปรุงแก้ไขให้ได้นะครับ ชุดปั๊มชาร์จนี่ก็คือถือว่าเป็นชุดที่ เป็น ตัวหลักหรือว่าเป็นตัวต้นๆในการทำงานของระบบไฮดรอลิกนะครับ ทั้งการจ่ายน้ำมันให้ชุดยกหรือว่าการเดินการเลี้ยวนะครับ ชุดนี้สำคัญมากนะครับ ชุดปั๊มชาร์จที่จะส่ง แรงไปหาชุดเกียร์ เอช เอส ที อีกทีหนึ่งนะครับ ท่านที่สนใจนะครับเพื่อนๆที่ทัก สนใจแล้วก็ทักเข้ามาในเพจที่ผมยังไม่ได้ ตอบนะครับ ก็คือก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรได้นะครับ ก็คือเพราะว่าช่วงนี้ผมก็งานค่อนข้างจะแน่นอยู่ ก็คือถ้าไม่มีเวลาตอบก็ให้แนะนำให้ โทรศัพท์น่าจะดีนะครับ เพื่อจะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รับอยู่นะครับ มีมีน้องที่อยู่ใน บริษัทคอยรับโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตอบไม่ทันเนาะ รูปนี้ก็จะเป็นรูปก่อนก่อนที่จะทำนะครับ ที่ ดูรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับ ไอ ชุดปั๊มชาร์จที่มีปัญหานะครับ ค่อนข้างจะเป็นรอยลึกนะครับ รอยลึก การใช้งานอายุก็น่าจะประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ ตัวนี้รอยลึกนี่เสื้อก็รอยลึกนะครับ เป็นสาเหตุหลักในการไอในในรถที่ไม่มีแรงนะครับ อาการอาการแบบนี้ ชุดนี้ก็คือจะเป็นเป็นงานที่เราปรับปรุงเจียเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผิวก็จะกลับมาเป็นเหมือนผลิตออกจากโรงงานอุตสาหกรรม ชุดนี้ก็ทำการปรับปรุงแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เตรียมแพ็คใส่ถุงส่งกลับให้ลูกค้าเพื่อไปใช้งานได้ตามปกติ ให้รถกลับมาวิ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์หรือว่าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ยินดีให้บริการคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ